คิม คิมเบอร์ลี่ต้อนรับวาเลนไทน์หวาน เผยภาพคู่หมากปริญ พร้อมประกาศข่าวดีเปลี่ยนสถานะใหม่ เรียกได้ว่า ว่าที่คู่บ่าวสาวป้ายแดง หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่ก่อนหน้านี้ได้ควงแขนเกี่ยวก้อยไปดินเนอร์สุดโรแมนติก ฉลองความสุขครบรอบ เก้า ปี ที่รักและดูแลเคียงข้างกันมาตลอด ซึ่งขณะนี้ได้ฤกษ์แต่งเรียบร้อยแล้ว โดยจะมีการจัดงานแต่งสองประเทศ ที่ต่างประเทศและที่ประเทศไทย ในช่วงเดือนกันยายนกับพฤศจิกายนนี้ ที่จะจัดต่างประเทศด้วยนั้น เพราะว่าญาติของคิมเบอร์ลี่ก็อยู่ในแถบนั้นด้วย พองานเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะเที่ยวต่อด้วยเลย ล่าสุดสาวคิมได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานต้อนรับวาเลนไทน์ลงบนอินสตาแกรมกับเซตภาพสวยหล่อกันทั้งคู่ เหมาะสมกันเป็นอย่างมาก เตรียมตัวเป็นสถานะใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ